เลขเซียนเตี้ยนะคะ
<laughs>
วันนี้ว่ามีตัวไหนบ้างเนาะค่ะ
ครับผม วันนี้จะมาโค้งสุดท้ายเนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ครับผม
หลังจากที่เราได้ชุดต่องวดกันไป เห
<laughs>
ลือวันนี้คือชุด3ตัว
ครับ
แล้วก็ความฝันยังไม่ได้เลยเนาะเซียน
ความ
โอ้
เตี้ยเนาะ
ฝันนี่ได้อยู่
ฝันดีบ่เนาะค่ะ
แต่ว่า ไปซี่ตัวคนที่ความฝัน
ฝันแบบไหนครับเซียนครับ
ฝันจังไดได้สี่ตัว
ฝันเห็นอันรถแก่ศพเนาะ
ครับ
แก่ศพมาโอ้ศพคนตัวนี่วะ
ฝันน่ะ
ครับ
เห็นโล่งเห็นหยังเรียบร้อยไปเบิ่งทะเบียน2727 4ตัวคือ27วัดเลย
โอ้สี่ตัวแต่เลขตัวเดียว
2727ครับผม
ฝันเห็นโลงศพ
เลย
2727
ครับ อันนี้คือเลขฝัน
2727
นั่น
ฝันว่าจังไดก็ค่ะ
ฝันเห็นอันรถ แก่ศพ ป่านนี้ก็เข้าไปเบิ่งห้วยรถแก่ศพตัวนี่วะ
อืม
เบิ่งเลขทะเบียน2727เป็น4ตัว
ตามนั้นหนึ่ง
2727
ครับผม
บ่ได้
แต่
โอ้
ฝันยาวเนาะค่ะ
ว่าเลขกับอันนี้ก็ บ่มั่นใจเท่าเลขกันวิ่ง
เลขสูตร
ครับผมเลขสูตรมันใจงานครับผม
เลขสูตรเรามั่นใจกว่า ครับ คือว่า2727นี่คือฝัน
คิดว่างวดนี้บ่ผิดหวังแน่นอนงวดนี้
โอ้โห
ผมว่า คือไอ
อืม้
เจ็ดนี่จังไดก็มาครับเจ็ดนี่แต่ว่าเลขบ่คือหมู่ดอกผู้อื่นก็ไปตัวอื่นมาต่างคนต่างไปเลขวิ่งแต่ว่าของผมนี่ก็คือเก่าครับ
7ยังไงก็มา ครับ
เจ็ดกับเก้ามาแน่นอนครับ
บนเลข2ตัวเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับผมมีเพิ่มไหม
คือ บ่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
เพิ่มแต่เลขสามตัว เลขสามตัวนี่ก็คือ ไอ้เดี๋ยวเราบอกในหนังสือเอาเนาะ
ค่ะ
ในหนังสือเอา
ไปหาเพิ่นก่อน
เดี๋ยวหากันครับ
งามครับผมงามงามงามงวดนี้งาม
อยู่ไสน้อบัดนี้
เลข3 ตัว
สามตัวนี่เป็นคำนวณบ่ค่ะ
เป็นเลขคำนวณเบิด
เลขฝันมีแต่ 2727เซียนเตี้ยนี่บ่
ครับผม
แม่นบ่นี่เนาะ
ใช่
อ่า
ถ้าเจ้ามาอั่น
โทรมาบ่
โทรผู้ใดบุญนี่โทรมาขอเลขอันเลขหยังก่อน ไอ้ที่โอปอบอกเนาะอันเลขเล่าเนาะ
ครับ
อืม
ผมก็บอกเลขฝันไปแล้วผมว่าท่านได้คำนวณมา <laughs> เกือบ
อืม
เกือบถูก
โอ้
เป็นเป็น
ผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันเนาะ
อ๋อ
ฝันนี่ 2727
กับหมู่ก็บอกมันก็ตัวเดียวกับหมู่บอกมัน ก็เลยอันนั้น
ฝันคือตรงสู่แต่ละพ่อ
ครับ
อาเตี้ย
ครับผม
มีเจ็ดเนาะวิ่งเจ็ดกับเก้ามาแน่นอน
เจ็ดกับเก้ามาแน่นอนถ้ามาปุ๊บเขาเลยเลข บ่ต้องห่วงว่าสิบ่เขา
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดฝันมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ฝัน2727นี่อย่างที่ไรก็ต้องมีเจ็ดละ
ยังไงต้องมาตัวหนึ่งละ
ครับผม
ที่ว่า2ปีหลุดแค่2 งวด
ครับผม ครับผม
นะครับ
แต่ว่าผมสิแนะนำเลขแนะนำซื่อๆแล้วอันนี้เป็นเลขไอ้ยังไงล่ะ มันเคยออกเดือนธันวา คือ25
มีเลขแนะนำด้วย
เป็นเลขวันคริสต์มาส
ไอ เลขวันคริสต์มาสโอ้
<laughs> คริสต์มาสอันนี้เลขแนะนำซื่อๆดอก
ของ
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเลขแนะนำซื่อๆ
ในสูตรเรามีไหมไม่มีเนาะ
เลขส่งสีคือๆเนาะ
ครับผม
25แมนอยู่ดอกวันคริสต์มาสเนาะวันที่เท่าไหร่เหรอ
25 นี่คือเลขแนะนำบ่ต้องเขียนใส่ลงก็ได้
วันที่25เนาะ
ครับผม
เอาลงไปเลย
พอก็เคยได้น้ำมันมา
วันคริสต์มาส
อ๋อเคยถูก
โอ้ยผมซื้อเลขกันเกี่ยวกับวันสำคัญนี่ในปฏิทินนี่ผมว่าผมเริ่มผลก้อนหมู่
ครับ
บัดนี้สามตัวมีจังหางจ้ะ
สามตัวนี่ก็มีสองหางครับ ก็คือ117และ417
117
ถ้าออก17 บนก็ติดสองตัวนี้เลย
417 วิ่ง7กับ9นะคะงวดนี้
ครับผม ขายเขาซื้อ
ขายเขาซื้อเลยว่าซั่น
<laughs> โอ
โอ้
ขายข้าวซื้อเลยนะครับ
้ ตะกี้อันได้ขายเขาใส่เลยเนาะเซียนเตี้ย
ลางเทื่อมันเบิดเงินเบิดหยังเนาะ มันก็เบิดคือกันนั่นล่ะมันบ่ถือก็ได้
ก็คือสมัยก่อนเนี่ย
ครับผม
สูตรนี้จนออกรถได้5
ครับผม
คันนะครับใช่ไหม
แต่ก่
รถ
ครับเซียน
อนเคยออกแล้วครับมอไซค์นี่ห้วยซื้อเงินสดเบิดล่ะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ครับผมมอเตอร์ไซค์ครับ
FC
โอ้
ผม
มอเตอร์ไซค์นะครับ 5 คัน
<laughs> ออกรถหาขั้นย้อนถือเลข
<laughs>
มอเตอร์ไซค์นะคะเด้อ
ครับผมยามบ่มีก็ปล่อยไปเบิดคือกันแล้ว
มอเตอร์ไซค์ <laughs> คือสมัยก่อนใช้สูตรนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ค่ะฟังดีๆบ่แม่นรถใหญ่เด้อพี่น้อง
มอเตอร์ไซค์นะครับผม
โอ้สมัยก่อนนี่ เซียนเตี้ยกับมือหนึ่งในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ธรรมดาเด้
ก็เลย ก็คิดว่าก็นั่นอยู่ดอกแต่ว่า มาอั่น
สูตรคำนวณ
บ่มั่นใจวังสองงวดนั่นล่ะ
เออสองงวดที่มันพลาดไปเนาะ
<laughs> ที่มันพลาดไปผมก็เลยความมั่นใจกันน้อยลงอิหยังกันน้อยลงสินะ
แต่ ครับ
คันบ่ถือซ้ำหนักๆมันมาสอนสองงวดซ้อนอีกตายวะ
อืม
อืมแต่งวดเมื่อกี้ก็เข้า
ยามมันหลุด
งวด
ตรงๆอยู่เนาะ
บางนึงนี่นำเต็มเลยไปเลย แต่บ่ว่างามหลายเขาเจ้าโทรมาหาอยู่สามคน
61 ครับ
เขาเจ้าก็คิดเขาเจ้าก็ลังเลอยู่แล้วเขาเจ้าก็สิบ่ถือหลายดอกก็สิ
อืม
ครับ
พ่อเอาทุนคืนเขาเจ้านี่ละเล็กๆน้อยๆนี่ละ
อืม
ครับผม
ครับผม
แต่งวดนี้เขาตามเนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ครับผมแต่ว่างวดนี้ผมว่าบ่พลาดแล้ว
อืม
คือเจ็ดกับเก้าจังไดก็มา ผมย่านอย่างเดียว ย่านของผมมาลาง ไอ้ตัวประกบขึ้นบนผมย่านอย่างเดียว
กันไว้ล่างน้ำตัวค่ะบนล่าง
ครับผม
ไอ้ที่ว่าสูตรของเซียนเตี้ยเนี่ย7กับ 9นี่เป็นเลขวิ่งใช่ไหมครับ
ไอ้ เป็นเลขวิ่งครับผม
เป็นเลขวิ่งหน่วย10ใช่ไหมครับ
ครับผมหน่วย10เท่านั้นร้อยบ่เกี่ยวครับ
หน่วย 10 ไม่ขึ้นร้อยเนาะ
ครับ บ่ขึ้นร้อยครับผมขึ้นร้อยก็บ่เกี่ยวกันครับผม
ครับ
คือสองตัว
บนหรือล่างครับหรือว่ามาทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้เฉพาะบนโดยเฉพาะเลยงวดนี้
โอ้งวดนี้เน้นบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวคำนวณออกมาแล้วได้อัน ไอ้เป็นบนไหมเลย บ่แม่นล่างย้ายขึ้นบนเลย
ครับ
แล้วก็ตรวจเบื้องบนแม่นบนหมดเลย ที่ต้องออกครับผม
บนอย่างเดียวนะครับ
ครับผม ก็เลย
อืม
แนะนำนี่แหละครับผม17นี่แหละครับ ตัวเดียวนะครับอันนี้ตัดให้แล้วตัวเดียวคือ17
คือเน้นที่สุดคือ17ตัวเดียวหางเดียวเลย
แม่นครับผม17หางเดียวเลย ถ้าเขาบ่อยากซื้อหลายคันพุ่นได้มีงบก็ซื้อบ้างก็บ่เป็นหยัง8คู่เนาะ
อืม
ครับ
8คู่บ่ต้องกลับก็กลับให้เรียบร้อยแล้ว
หรือบ่ก็เลือกเอาตัวมักเนาะ
ครับผม
เซียนเตี้ยมักตัวใดก็ค่ะ
ก็17นี่ โอ้ยงาม
งาม
มักบ่เศร้ามันบ่ตัวนี้
ครับผม ผมสินำ117นี่ล่ะ
อ๋อเซียนเตี้ยมัก 17เนาะ
417ก็สิใส่ไว้คือกันเพราะมันเป็นหลักร้อยครับผม
หลักร้อยหลักร้อยนี่ก็คำนวณเอามันบ่จ้ะ
อืม
หลักร้อยนี่ก็ เป็นเลขคำนวณเบิดนั่นล่ะครับผม เป็นเลขคำนวณเป็นเลขที่ว่าคันมันออก17บนก็คือ
อืมคือแต่ว่า ค่ะ
คู่มันก็คือ2ตัวในรถ
ครับ
แต่ว่าฝันนี่ฝันเห็นเขาเฮ็ดหยังก็ค่ะความฝันนี่ฝันอยู่
สิมาดูกว่าหมู่ แกน ลง
แกลงศพบ่จ้ะ
ครับผม แกลงมาห้วย
อืม
เข้าไปแล้วส่องไปเห็นทะเบียนเลข4ตัว
ครับ
2727ซิเนี่ย ตื่นขึ้นมามานั่งคิดโอ้ว่า
อืมเป็นไปได้บ่มันก็มีหลักมีเจ็ดอยู่เด้ล่ะ เป็นไปได้บ่เลขนี่
บ้านมันก็ติด7 พอดี มันก็ว่าแน่คือกันล่ะ27ก็ได้แต่ว่ามันก็ออก ปลายปีมันสิออกอยู่บ่27หรือว่าเป็น25 2หยังคริสต์มาส
วันคริสต์มาสเนาะ 25
<laughs> อันนี้เลขฝันครับผม ถ้าเป็นเลขคำนวณต้องตัวนี้เลยครับผม
ลางเที่ยก็ออกวันสำคัญเนาะ
ครับ
แม่นครับผม
เซียนเตี้ย
มันสำคัญจนเขาเจ้าอยาก่เป็น
พ่อมันดังแล้วแม งวดนี่ 25 วัน
เออเมื่อ
แม่น
คริสต์มาสบ่
คนปล่อยเยอะมากครับผม25
ซีใช่คริสต์มาส ผมอยู่บางแคแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ช่วงนั้นปีนั้นผมอัปคัดที่สุดเลย
อ่า
เงินสิเที่ยวปีใหม่บ่มีแล้ววะมาบ้านก็บ่ได้มาดอกวะ
ครับ
อืม
ก็เห็นแต่วันคริสต์มาสแล้วเหลือเงินบ่กี่บาท <laughs> ก็ได้มาบ้านย้อนวันคริสต์มาสนั่นล่ะ
โอ้ได้หลายไหมครับรอบนั้น
<laughs> ครับผม งวดนั้นได้หมื่นกว่าบาทครับให้แฟนซื้ออยู่อันไอ้โรงงาน
ได้เงินกลับบ้านเลย
ครับได้เงินกลับบ้าน
โอ
<laughs> พ้อดี
ก็เลยมัก25 เลย
บ้านก็เลย ผมก็เลยไล่ปฏิทินตลอดนะถือว่าขาดปฏิทิน
ครับ
นะครับมันปีนี้ก็หลายงวดนี่แหละที่มันออก
อืม
มันเคยออกบ่ค่ะ
ครับผม มันเคยออกเคยออก
ปีที่แล้วออกบ่
ครับ
เคยออกดูเนาะ 25
ช่วงปีที่แล้วนั่นบ่ออก มันก็
ปีนี้ออกหรือยังครับ25
25นี่น่าสิบ่ทันได้ออก ผมว่าน่าสิบ่ทัน
ก็ไม่แน่เนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะ
ออกครับผม บัดนี้เลขอาจารย์ที่เพิ่นโทรมาคุยกับผมเนาะ
มันออกไปเนาะปีนี้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดได้ 14ก็สิซื้อนำเราอยู่ดอกเล็กๆน้อยๆมันเป็นเลขล่าง
ครับ ก็ตรง
มันส่วนกับของผม
ตรงกับ417ของเซียนเตี้ยเนาะ
ครับผม
อืม
มันเป็นเลขล่างของเพิ่น
ครับ
เพราะบางนึงเพิ่นก็เข้าแต่ว่า ของผมก็เข้าคือกันโอ้เพิ่นก็โทรมาถามดีอยู่
คือ417นี่ตัดด้วยใช่ไหมครับเซียนเตี้ยครับตัดด้วยไหม
คือ แล้วแต่ผู้มักตัดครับผมแต่ว่าผมบ่ตัดครับผม
สามตัวตรงๆเลย
417นี่ ผมยิงตัวผมบ่โตดพร้อมเด้
ตรงๆเลยเหรอครับ
ครับผมถือก็ถือบ่ถือกันมันออกไอ้ ยังก็ไอ้147นี่ก็เรียบร้อย <laughs>
<laughs>
มันออกตัวนั้น แต่ว่า
อ๋อ
บ่ออกแน่นอนผมว่าออก417เลย
ครับ
แต่ว่าสั่นก็117นี่แหละหลักร้อยจัดให้เรียบร้อย
หลักร้อยนี่คือทำมาเป็นประจำเลยแหละครับเพราะว่าแต่ว่าเซียนไม่เคยปล่อยเนาะ
ครับผม บ่เคยปล่อยหลักร้อย
ไม่เคยปล่อยสักทีนะครับ
คือผมเห็นตัวเลขผมรู้เลยหลักร้อยตัวใด
อ๋อ
เลขบน
อ๋อ
มันสิอยู่ในความทรงจำของผมนี่ล่ะตลอดกาล
ครับ
ครับ เพราะว่าไอ้ มันออกดูพร้อมนี่ครับ117กับ417นี่
แสดงว่าหลักร้อยของเซียนเตี้ยหลักร้อยคือหนึ่งกับสี่แหละครับ
ครับผม ครับผม ถ้าเป็น17เด้ครับถ้าเป็นตัวอื่นก็หลักร้อยเปลี่ยนเลย
อ๋อ ครับ
หลักร้อยสิเปลี่ยนทันทีเลย ถ้าเป็น 17นี่ก็คือ117แล้วก็417ถ้าเป็นตัวอื่น
อืม
หลักร้อยก็เปลี่ยนไปนำเพื่อน
ครับผม
มันสิบ่คือกันนะครับ
ผมก็คือว่าต้องดูเลขก่อนเราถึงจะรู้ว่าหลักร้อยตัวไหน
ครับผม เพราะว่าสมมติว่าเราได้17จังซี้
ครับ
หลักร้อยก็คือ417กับ117แต่ว่าคันเราได้เลขไอ้86จังซี้
อ๋อ ครับ
หลักร้อยก็คือ286จังซี้
อืม
อ๋อมันจะรู้อัตโนมัติเลย
ผมสิรู้เลยครับ
อ๋อ
แม่นครับ
ต้องไม่ต้องคำนวณเลยใช่ไหมครับ
ครับบ่ต้องคำนวณผมรู้แล้วการคำนวณผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
จำไว้เรียบร้อยแล้ว
ทุกงวดมันบันทึกไว้แล้ว
เอา FC ถ้าใครอยากรู้หลักร้อยก็ทักหาเซียนนะครับผม
ครับผม ครับ
ทักหาเซียนเตี้ยเนาะสำหรับหลักร้อยนะครับ
ครับผม
โทรได้เนาะค่ะ มี FC โทรมาเอาสูตรหรือว่ามาเอาเลขนำอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับผมเพิ่นก็มีโทรมาอยู่ ก็ทุกมื้ออยู่ดอกแต่ว่าก็บ่หลายเท่าช่วงเกี่ยวข้าว
ติดต่อทางยังไงครับ
ช่วงเกี่ยวข้าวนี่
เบอร์โทรนี่เด้
เบอร์โทร
อะไรครับผมมีอะไรบ้างครับ
เบอร์โทรนี่
092แม่นบ่พ่อ
ครับผม ครับครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
333 6880
โอ
ครับผม้
ให้เซียนเตี้ยถือหนะครับ
ก็ยังมี 8อยู่เนาะค่ะเนาะ
บัดนี้ก็เลย
เอาเขียนถือให้เลยค่ะบัดนี้ตรงบ้างเขียนถูกต้องเนาะ
ถูกไหมครับผม
สำรวจกันเด้อ
เอา FC ดูนะครับผมดูตัวเลขนะครับ
ครับผม
ของเซียนเตี้ยเนาะ สำหรับ FC ที่อยากได้หลักร้อยก็ลองทักหาเซียนเตี้ยดูนะครับ
ครับผม
ก็มี FC ขอมาบอกว่าอยากได้หลักร้อย
หลักร้อยก็บอกตัวเลขมาพร้อมครับผม
อ๋อจะได้
บอกตัวเลขมาว่าอันเลขเพิ่นเลขตัวใดเลขสองตัว
จะรู้หลักร้อยอัตโนมัติเลย
รู้เลยครับ
ครับ ส่วนเลข2ปีหลุด2งวด จะเป็นตัวเลขยืนตัวยืนไว้นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวหลักนะครับผม
สำหรับตัวยืนนี่ก็ผมว่า บ่ต้องไปห่วงนำมันดอกงวดนี้
ยังไงก็มาใช่ไหม
มาครับ
โอ
แต่ว่าถ้าผู้ใดว่าไอ้
้
บ่มั่นใจเลขวิ่งผม <laughs> ก็มันก็หาใช้ได้นะครับ แต่ว่างวดนี้มันบ่ได้บอกเด้ครับ ต้องเข้าไปเบิ่งในช่องของเพิ่นเอา
ครับผม
นะครับ ของโอปอหรือว่าเบิกทรัพย์จังซี่นะครับ
ค่ะหา
ครับ
ก็เข้าไปเบิ่งในนั้นนะครับ
สูตรมาหลักร้อยเนาะค่ะ
เบิ่งย้อนหลังเอา
กลับไปดูย้อนหลังเอาเนาะเซียนเนาะสำหรับสูตรนะครับ
ครับผม แต่ว่าคันผู้โทรมาถามได้อยู่แต่ว่าคันในช่อง
ละ
บ่ปล่อยแล้วเนาะดีกว่า
ไปดูเอาไปดูเอา
<laughs> แม่น
<laughs> วันนั้นเผลอหลุด
รถ
<laughs> วันนั้นเผลอหลุดนะครับผม
ผมบ่ได้ทำเลขมาโดนแล้วเนาะ
ครับเอาเดี๋ยวไปดูตัวเลขกัน
ผมทำทุกงวดอยู่บ่ ได้ลงช่องจังซี่นะ
อ๋อ
หลายงวดแล้วบัดนี้ ผมสิทำสิซื้อต้องไปทำจังซี่นะบาดมาแบบฉุกเฉินเนาะผมก็ห้วยเอาจั่งใดดีวะ
ครับ จำเป็นละ
โอ้ยปล่อยออกไป
<laughs> ก็เหมือนเป็นการบอกบุญเนาะเซียนเนาะ เป็นการบอกบุญอีกทางหนึ่งสำหรับ FC ที่อยากได้สูตรนะครับผมก็ลองทักหาดูนะครับผมเซียนก็ แจกฟรีนะครับผม
เป็น ครับผม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเป็นเลขสูตร เลขคำนวณนะครับเน้นคือ17นะครับ
ครับผม
ตัวเดียวเลยเนาะเน้นเนาะ
ครับผม ครับผมตัวเดียว
คือเน้นส่วนตัวใช่ไหมครับนี่
อันนี้เป็นการเน้นส่วนตัว FC เพิ่นสิมักตัวใดก็แล้วแต่เพิ่นสิเรียกเอาอันนี้ผมเรียกให้แค่นี้
ครับ หางเดียวนะครับ
<laughs>
17หางเดียว
แม่น
แต่เยอะๆนี่คือตัวรองนะครับ
ครับผม
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ที่หางเดียว แต่ว่า มันก็หลายอยู่ดอก เพียงแต่ว่าเราก็ตัดเล่นเอามักตัวใด FC เพิ่นจะ
กลับด้วยไหมครับเซียนครับกลับด้วยไหมชุดนี้
บ่ต้องกลับครับ
บนไม่ต้องกลับ
บนอย่างเดียวครับบ่ต้องซื้อล่างเลยครับในนี่ออกบนเบิดคันออก
โอ
แล้วก็คิดว่าเลขออกในนี่พร้อมหมดเลย
้ ครับผม
นะครับ
บนอย่างเดียวนะครับ FC ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเป็นแนวทางเท่านั้นเซียนเตี้ยก็มาแบ่งปันนะครับเนาะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเซียนเตี้ยครับขอบคุณครับผม
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม